ก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่ง ว่าพิธีกรรมวันนี้อันดับแรกจะสมาทานศีลก่อน หลังจากนั้นให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทสมาทานกรรมฐาน แล้วนั่งภาวนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ หลังจากนั้นต่อไปก็จะมีบังสกุลตาย จะแนะนำให้ หลังจากนั้นต่อไปก็จะมีบังสกุลเป็น บังสกุลตายตั้งใจนึกว่าขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ดี เคราะห์กรรมทั้งหลายที่มีมาแล้วก็ดีให้มันสลายตายไปพร้อมกับบังสกุลนี้ เราอยู่เคราะห์ตาย สักครู่หนึ่งพระก็จะบังสกุลเป็น เวลานี้ถือว่าฟื้นคืนดีขึ้นมาพร้อมกับผลของทาน ผลของศีลผลของการเจริญภาวนาผลของการสงเคราะห์นักศึกษานักเรียน ผลของการบวชเณรผลการบวชชี ซึ่งผลของทานจะเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมีทรัพย์สินมาก ผลของศีลจะเกิดให้มีความสุขความเยือกเย็นใจ ผลการเจริญภาวนาจะทำให้สุขใจมากมีปัญญา แล้วผลจากการสงเคราะห์นักเรียนนักศึกษาเป็นเหตุจะได้ปัญญาบารมี ผลของบทเณรจะมีอายุในสวรรค์ในพรหมโลกยืนนาน ผลการบวชชีพราหมณ์บวชชีบวชชีกรรมบทสิบนี่มีมีผลสามอย่าง คือต้องปฏิบัติเรื่องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่เหมือนศีลแปดหรือศีลห้าละเอียดกว่า ด้านด้านกายกรรมของเขาจะเป็นปัจจัยเรามีร่างกายมีความสุขในชาติหน้าสวยสดงดงาม ด้านวจีกรรมจะเป็นเหตุให้มีวาจาเป็นทิพย์พูดอะไรมีคนชอบฟังได้มโนกรรมจะทำให้ใจของคนไหลมีกำลังใจเยือกเย็น นั้นการบวชเณรกับบวชชีได้รับผลสองประการร่วมกันคือหนึ่งมีอายุยืนนานบนสวรรค์ สองรูปร่างหน้าตาสวยสามวาจาเป็นทิพย์สี่ใจเป็นสุข โยมพุทธบริษัทหลายจะลืมอีกข้อหนึ่งนะ ว่าถ้าตั้งใจจะบวชเณรด้วยเอามาใส่ขันข้างหน้าจะมานี่แต่เวลาจะกลับนะตอนเลิกนะ มากก็ได้น้อยก็ได้จะเก็บไว้เพื่อเป็นทุนการบวชเณรบวชชีมาสงกรานต์หน้า